คุณผู้ชมครับจากกรณีที่มีหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จอดให้คนข้ามทางม้าลายปรากฏว่าถูกรถเมล์สาย ยี่สิบเก้า อัดท้ายจนร่างกระเด็นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับกระดูกสันหลังหัก ล่าสุดเจ้าตัวได้รับการชดเชยเยียวยาแล้วรวมถึงออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยครับ ความคืบหน้าล่าสุดกรณีนายคุณาพจน์เพชรบัวชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์และถูกรถประจำทางชนท้ายหลังจากจอดให้คนข้ามทางม้าลายทางด้านแฟนสาวของผู้บาดเจ็บนะครับเปิดเผยว่าเนื่องจากรถประจำทางปอ ยี่สิบเก้า เบรกรถไม่ทันครับจึงทำให้ชนแฟนของตนเองส่วนเรื่องค่าเสียหายบริษัทประกันจะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด หลังเกิดเหตุคนขับรถเมล์ได้สอบถามความคืบหน้าอาการเป็นระยะกระทั่งวันนี้ได้ติดต่อมาจากบริษัทรถประจำทางในเรื่องการชดเชยค่าสินไหมรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ก็ถ้า ถ้าไม่จอดก็ จะมี สังคมก็มองว่า ทำไมไม่จอดล่ะ พอจอดปุ๊บก็ อย่างเงี้ยเจ็บตัว
อืม อย่างนี้เราเราผ่าตัดไม่ได้ผ่าตัดเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้ผ่า
อืมแต่ว่ายังปวดอยู่นิดนึง
ก็อยู่ไม่ดีนะคือแบบว่าเวลาผมนั่งผมนั่งนานไม่ได้
เหตุการณ์นี้คุณคุณาพจน์ได้รับบาดเจ็บกระดูกสันหลังหักนะครับสภาพร่างกายจะไม่กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอีกแต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าหลังจากหายดีแล้วก็ยังจะขับขี่รถเคารพกฎจราจรและจอดให้คนข้ามถนนอยู่ดีครับ ทางรายการก็ขอให้คุณคุณาพจน์อาการดีขึ้นในเร็ววันด้วยนะครับ